ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ใบเตยก็จะมาทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ หัวข้อ Pick a Card ของเราในวันนี้ใบเตยมาในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่วันที่อะไรดีอะวันนี้อ่ะเอาเป็นวันที่สิบสองนะคะ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดก็แล้วกัน สิบสองถึงยี่สิบนะ โอเค ทีนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่เลยนะคะ รูปไหนที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาให้คุณเลือกมาเลยนะ แล้วไปฟังคำทำนายดีๆกันนะคะ วันนี้ก็ใช้ไพ่ใช้การ์ดชุดนี้ให้เลือกกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกกองไพ่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะคะว่าเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์ใดนะคะ โอ้โหเสียงรบกวนดังนิดนึงนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สิบสอง ถึง ยี่สิบ นะ อื้อหือ ไม่แน่ใจว่าเสียงรบกวนดังมากไหมนะคะ แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ยินเสียงใบเตยอยู่นะ ใช่ไหมคะ โอเค มาดูกันนิดนึงนะคะ กองที่หนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ คือเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันค่ะ ชาวกองหนึ่งนะคะ โอเค ใบแรกมาแล้วนะคะ ต้องรีบทำนะ เหมือนจะมีเขาเหมือนเขาก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ่า อัศวินดาบนะ โอเค สามถ้วยค่ะ เซอร์ไพรส์มาแน่ๆนะคะ มาแน่นอนนะ ไม่รู้ว่า โอ้โห ผ้าปูลายนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นรูปไพ่ชัดหรือเปล่านะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ ที่มันเป็นเซอร์ไพรส์นะ แต่ใบเตยมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องกังวลใจค่อนข้างเยอะ มีเรื่องที่ยังวางใจไม่ได้ ยังคิดมาก ยังเป็นกังวล ยังสงสัยนะคะ โอ้โห นี่มาดีเลยนะคะ มีแน่ๆเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ โอเค กองหนึ่ง กองหนึ่ง ขอดูอีกนิดนึง อีกสองใบนะคะ โอ้ย อีกใบหนึ่ง ใช้ได้ ใช้ได้เลย เอาล่ะ มันเป็นเลขเก้าเก้านะ มันเป็นเลขเก้าเก้าที่พูดถึงเรื่องของ อ่า ความก้าวหน้า การเติบโตก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ย ไพ่สามใบเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าใบเตยเห็นแล้วใบเตยมองว่า เรื่องดีๆ หรือเซอร์ไพรส์เนี่ยมันมาแน่ๆ มาต้อนรับคุณหน้าบ้านเลย โชคดีมาเยือนคุณหน้าบ้าน มาเคาะประตูหน้าบ้านเลยเนี่ย เวลคัมนะ พร้อมต้อนรับความโชคดีหรือยัง คุณพร้อมหรือยังที่จะรับโอกาสดีๆ แสงสว่างของวันใหม่ที่มันแบบจะจะแบบโผล่ออกมาจากขอบฟ้านี้นะคะ แต่ว่าใจร้อนไม่ได้นะ โอเคไหม บางท่านอาจจะเกิดเป็นชาวธาตุดินเนาะ ธาตุดินก็จะมีการมังกรพฤษภนะคะ แล้วก็มี อ่าที่ขึ้นมาก็จะมีธาตุลม ธาตุน้ำปะปายเนาะ มีธาตุไฟ ธาตุ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมาบ้าง แต่ว่าหลักๆเห็นเป็นธาตุดินก็แสดงว่าช่วงเนี้ย เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย โชคดีจะมาเยือนเราหน้าบ้านนะ มาเยือนหน้าบ้านยังไง ใบเตยมองว่า คุณเห็นไหมคะ รูปมันค่อนข้างชัด อ่า รูปมันค่อนข้างชัดนะ ไฟก็จะดับนะ อุปสรรคเยอะนิดนึง อ่า นี่เห็นไหมคะ มันมี สัญญาณบางอย่างนะคะ ที่จะส่งข่าวเราเนาะ เป็นสัญญาณแห่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ผู้หญิงคนนี้ที่ถือตะกร้าแครอทมาหรือพวกผักผลไม้มาเนี่ยนะคะ มาทักทายคนคนนี้นะ บ้านก็ดูอบอุ่นนะคะ ดูแบบมีรั้วรอบขอบชิด มีต้นไม้ที่ให้ความร่มเย็น นะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับเจ้ากระรอกตัวน้อยนะคะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสวน สวนที่เต็มไปด้วยสีเขียว แล้วก็มีน้ำใช่ไหมคะ นี่เขียวนะ เขียวขจีเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยใบเตยมองว่า ในช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันเป็นความสบายใจนะ นี่เป็นแสงสว่างจากพระอาทิตย์ที่โผล่มา แล้วก็มีเด็กสองคนอยู่ตรงนี้ มีดอกทานตะวัน มีแม่น้ำ มีเรือสำเภาใช่ไหมคะ มันเป็นความคล่องตัว มันเป็นแสงสว่าง เป็นโชค เป็นการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่มัน ไหลรื่น ราบรื่น ราบรื่นลงตัวก็ได้นะคะ นี่คือดูจากสีของไพ่ได้เลยนะ แล้วคุณจะได้คำตอบบางอย่างในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ นี้นะคะ เป็นรูปของ นักปราชญ์ นักพจน์ นักบวชก็ได้ ที่มีเทียนหนึ่งเล่มจุดนะคะ เพื่อส่องแสงสว่าง ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีกุญแจอยู่ตรงนี้นะคะ หล่นอยู่ตรงนี้ อันนี้ตะเกียงที่ยังไม่มีไฟนะ แล้วก็มีแสงของพระจันทร์ยามค่ำคืนนะ มันก็ทำให้ความรู้สึกว่า โอเค ในวันที่มันมืดมิด ในเส้นทางที่มันมืดมน มันยังมีแสงสว่างจากเทียนตรงนี้ส่องมานะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เราเอาไพ่ดีๆก่อน อันนี้ก็เป็นแม่น้ำแล้วก็รูปปลาใช่ไหมคะ รูปปลา รูปแม่น้ำ รูปคนสามคนนะ ที่กำลัง ทำการเฉลิมฉลองอยู่ อันนี้ก็สีเขียวขจีนะคะ อ่า ลัคนาราศีมีนก็ได้นะ คือ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ อ่ะ คุณอาจจะมีเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่คุณยังกังวลใจ มีความเครียด อ่า หรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว อ่ะ คิดมากไปก่อนนะ เพราะดาบตรงเนี้ยมันไม่ได้มาทิ่มแทงเราใช่ไหมคะ มันเป็นดาบที่เขาเอามากองกองรวมกันอยู่ที่พื้น นะ อันนี้ยามค่ำคืนแล้วก็อากาศหนาวๆนะ มีแสงแสงลอดมานิดนึง นะคะ มันเป็นความกลุ้ม มันเป็นความกังวลไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันอยู่ในจิตในใจอยู่ในกายที่มันเป็นความทุกข์ คุณกำลังจะสลัดเรื่องนี้ทิ้งไปได้นะคะ เห็นไหมคะ ฟ้าหลังฝน แสงสีทองที่มันทาบทับขอบฟ้ามา มันทำให้เหมือนเรามีความหวัง มีพลังกายพลังใจที่ดีนะคะ ชีวิตเปี่ยมไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุข แก้ไขจัดการปัญหาที่มันขุ่นเคืองใจได้เนาะ เพราะว่าดาบอันนี้มันทิ่มหัวใจเราเนาะ เรื่องที่มันทิ่มแทงใจเรา เรื่องที่มันทำให้เราเสียอกเสียใจ เรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ ความเศร้าหมอง คู่แข่งนะคะ ความเจ็บปวดหัวใจ เรื่องอะไรก็ดี ในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ คุณจะ ปลดแอกตัวเองได้จากความทุกข์ จากความเครียดนะคะ มีโอกาส มีความกระตือรือร้นนะคะ มีความสะดวกสบาย มีความโล่งจิตโล่งใจนะคะ คล่องตัวมากขึ้นนะคะ มีความสว่างนะคะ มีความสว่างชัดเจนมากๆเลย อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดี มันจะถูก ตัดจบนะคะ ถูกตัดจบนะ อะไรที่อยู่ในหัวเราที่เราคิดลบๆนะคะ มันก็จะ มันก็จะจบไปนะ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดมาแล้วเลือกกองนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเราคือ มันคือคำตอบ มันคือการตื่นรู้ มันคือการหลุดพ้นจากพันธนาการ มัน มันคือการหลุดพ้นจากความเจ็บปวด มันมี โอกาส มันมีแสงของวันใหม่มาแล้วนะคะ โอเคไหม นี่คือสิ่งที่ไพ่ guideline คุณนะ ใบเตยพูดสั้นๆนะคะ อ่านไพ่แค่นี้พอนะ ทีนี้ไพ่ใบนี้พูดถึงแหล่งที่มาอันศักดิ์สิทธิ์ นะคะ แหล่งที่มาอันศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แหล่งแห่งความรักนะคะ ที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่แผ่ออกไปนะคะ คุณสามารถเข้าถึงได้ทุกเมื่อ โดยใช้พลังแห่งความคิด คำอธิษฐาน หรือการทำสมาธิด้วยการหายใจนะคะ สื่อกลางที่ปฏิบัติธรรมควรแสดง อ่ะควรเหมือนเราควรแสวงหาคำแนะนำและแนวทางนะจากแหล่งพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ซึ่งพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์จะคอยอยู่เคียงข้างคุณเพื่อการรักษาและการสนับสนับสนุนตลอดชีวิตของคุณ ตลอดการเดินทางของคุณนะเพราะฉะนั้นมันจะมีแสงสีขาวออร่าสีขาวในตัวคุณ ซึ่งคุณสามารถเติมพลังแล้วก็ชำระล้างแล้วก็เสริมสร้างความเชื่อมโยงของคุณกับวิญญาณนะคะพลังงานนี้จะช่วยสนับสนุนคุณนะคะหรือสนับสนุนพวกเจตนาหรือการแสดงออกที่สง่างามในทุกด้านของชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยจงกระตือรือร้นและจัดสรรเวลาทุกวันเพื่อเชื่อมกับแสงออร่านี้แสงแห่งความรักนี้นะคะ เพราะแสงแห่งสีขาวเนี่ยมันจะเป็นแสงที่จะช่วยเพิ่มการรับรู้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะเพิ่มความสามารถของคุณเมื่อคุณได้ปล่อยกระแสแสงสีขาวอันบริสุทธิ์ออกไปนะคะ นะ คุณก็จะเต็มไปด้วยความรักและความสุข นะเชื่อมต่อกับพลังงานของคุณให้ได้เทคนิคนะคะไพ่ใบนี้แนะนำก็คือให้คุณหายใจเข้าที่ศูนย์กลางหัวใจของคุณและเมื่อคุณจดจ่อกับพลังของลมหายใจของคุณให้จิตสำนึกของคุณสร้างความเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิดศักดิ์สิทธิ์นะคะปล่อยให้แสงสีขาวโอบล้อมคุณและชำระล้างจิตวิญญาณของคุณและเติมพลังของคุณนะคะและรักษาดวงจิตดวงใจของคุณทุกแง่ทุกมุมทุกมิติของชีวิตคุณและอย่าลืมที่จะแบ่งปันความรักและความกตัญญูออกไปแล้วคุณจะได้รับพรนี้นี่คือสิ่งที่ไพ่ guideline นะโอ้โหไฟตกกระทบมาตรงนี้พอดีนี่คือพลังงานพิเศษที่คุณได้รับนะคะสำหรับชาวกองหนึ่งขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองสองค่ะวันนี้เราก็จะมาเช็คกันนะคะเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในวันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบกุมภานะกองนี้นะคะกองสองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแบบ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ สับไพ่นานนิดนึงนะคะ โอเคมาใบแรกมาแล้วนะคะ อืมโอ้โหไพ่ไม้มาเต็มไปหมดเลยอ่ะ อืม กองที่สอง กองที่สอง โอเค โอเคเหมือนเราต้องปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างในตัวเราให้ได้นะคะ เดี๋ยวปิดนิดนึงนะเพราะว่า สุ่มเสี่ยงที่จะ ถูกเซ็นเซอร์เด้อ อ่ะโอเค จริงๆอ่ะใบเตยมองเห็นความกังวลหลายอย่างเลยสำหรับชาวกองสองนะคะ ความกังวล ความกลัว ความหวาดระแวง จิตตก พลังงานตก toxic วุ่นวายเนาะ เพราะว่ารูปคนที่แบบว่าเนี่ยมีไม้ บางคนก็ถูกปิดตานะคะ กำลังตีรังผึ้งใช่ไหม น่าจะเป็นผึ้งนั่นแหละ บินออกมาเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็รูปของคนที่ถูกมัดนะคะ ถูกตรวนเอาไว้ตรงเนี้ยแน่นะ ถูกกักขังมีอักขระอาคมเต็มไปหมดเลยล้อมรอบตรงนี้ แล้วก็มีรูปของคนที่กำลัง ถือแก้วสองใบ แล้วก็มีน้ำที่มันหกกระชอกไปแล้วสาม สาม สามใบเนาะ มีรูปของม้าที่มันพุ่งทะยานไป แล้วก็รูปของ เหมือนนักมายากลหรือเป็นสายเสกนะ หรือเป็นพ่อมดก็ได้ใช่ไหม ที่เขาถือไม้กายสิทธิ์เอาไว้ แล้วก็มีรูปสายฟ้า มีงูตรงนี้เนาะ แล้วก็มีแท่นศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ผู้หญิงที่ถือดาบนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ จริงๆอ่ะ ไพ่มันบอกว่า คุณเองเนี่ยนะ ช่วงเนี้ยคุณจะเจอแบบ เรื่องราวที่เข้ามาทำให้คุณเป็นกังวลอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มันก็ไม่ง่ายหรอกที่เราจะสลัดไอ้ความคิดลบๆในหัวออกไปได้ แต่ใบเตยเชื่อว่าไอ้ความวุ่นวายที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณลืมคิดไปเลยล่ะ อะไรที่มันเคยทำให้คุณ toxic จิตตก รู้สึกพลังงานไม่ดี รู้สึก เขวไปกับอะไรที่มันไม่โอเค นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กองที่สองเซอร์ไพรส์มันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของ เรื่องว้าวๆหรือว่าการเงินการทองที่มันมาแบบตุ้มตามโครมคราม หรือว่า ไม่ได้มาแบบโชคใหญ่บุญใหญ่หล่นทับอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ใบเตยเห็นเป็นเซอร์ไพรส์ก็คือ การที่คุณได้พักนะคะ ได้พักผ่อนอ่ะ เออ พักที่นี้คือพักจริงๆ คือไม่ได้แบบ ทำอะไรที่มันเป็นการทำให้เราเองแบบเหนื่อยนะ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของการจำศีล นะคะ การหยุดอยู่กับที่นะคะ การที่เราอยู่นิ่งๆ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดอะไร หรือไม่ต้องไปกังวลอะไรมากเกินไป ปล่อยให้เวลามันไหลไปเนาะ มันมีทั้งกลางวันและกลางคืนเห็นไหมคะ รูปนี้ มันมีทั้งกลางวันและกลางคืน แสดงว่าปล่อยให้เวลามันไหลไปแบบนี้ตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ไปยึดติดกับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น หรือแม้แต่ตัวงานหรือตัวบุคคลนะคะ มันเป็นเรื่องของการที่เราไม่ยึดติดนะคะ หรือไม่ได้ถูกเหนี่ยวรั้งจากอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณเองจะหลุดพ้นจากความวุ่นวายสักพักหนึ่งนะ วันที่ สิบสองถึงยี่สิบ นี้ก็ ก็หลุดพ้นจากความวุ่นวายสักพักหนึ่ง แล้วคุณจะได้ยินเสียงบางอย่าง พอคุณนิ่ง พอคุณเงียบมากพอนะ คุณจะได้ยินเสียงบางอย่าง ที่มันเป็นเสียงกระซิบบอกคุณว่า คุณจะต้องเดินต่อไปในทางไหน คุณจะต้องตัดสินใจอย่างไร คุณจะต้องเดินไปในทิศทางไหน คุณจะต้อง ก้าวไปอย่างไรนะคะ มันจะมีเสียงกระซิบบอกคุณ อาจจะเป็นเสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลก็ได้ ทีนี้เนี่ยใบเตยเห็นความชัดเจนเด็ดขาดนะคะ การที่เรา อาจจะไม่ได้ไปวิ่งตามอารมณ์ของใคร ไม่ได้ไปวิ่งตามเงิน ไม่ได้ไปวิ่งตามงาน ไม่ได้ไปวิ่งตามใครอ่ะ คืออยู่กับตัวเองจริงๆ ทบทวนสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา วันที่ สิบสองถึงยี่สิบ นี้ ชาวกองสองจะได้ทบทวนสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ได้กรองนะคะ ได้คัดสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา อะไรที่ควรอยู่ในชีวิตของเราต่อไป อะไรที่เราควรตัดมันออกไป อะไรที่มันจะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจากความขาดแคลนนะคะ หรืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันวุ่นวายมากๆ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่สุขเราไม่สงบ ตรงนี้คุณกำลังจะปลดแอกตัวเองได้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยนะคะจะได้เห็นมุมมองหรือเห็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้หรอแบบว่าคือมันจะเห็นโอกาสใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นทางชีวิตของคุณมันอาจจะไม่ได้สวยงามราบเรียบราบรื่นเหมือนคนอื่นเขานะคะ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นว่าเราไม่มีหนทางที่จะก้าวไปข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ยึดติดกับตัวเราในรูปแบบเดิม คุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงฮอตมาก หรือเคยเป็นคนที่เคยโด่งดังมากๆ เคยเป็นที่รัก เคยได้รับการ support นู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่วันหนึ่งนะคะ เหมือนเราจะไม่ยึดติดกับตรงนั้น แล้วเรายอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีวงจรของมัน มันมีขึ้น มันมีลง มันมีแบบทางที่มันไปในลักษณะของความแบบเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นกองที่สองใบเตยมองเห็นความแตกต่างบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้ว้าวมากนะคะ แต่ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คำตอบบางอย่างที่คุณตามหามันมานานแสนนาน หรือแม้แต่ความสงบบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ แบบที่มันไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณมาก่อน โอเคไหม นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่ในวันนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกคุณนะคะ บอกคุณว่ายังไง เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะ เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเมื่อเราจะเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือ หรืออะไรบางอย่างที่มันจะลิงก์คุณน่ะ มันจะมั่นคง มันจะชัดเจนขึ้น นะ มันมีในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบและการยืนยันแบบละเอียดที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนไพ่ใบนี้ guideline ว่า เราจะต้องฝึกฝนนะคะ เชื่อมโยงนะ แล้วก็ให้เรารับรู้นะสำหรับบางอย่างมันคือการเร่งความเร็วนะคะ เหมือนมันมีการสั่นสะเทือนนะ เป็นการรับรู้จากภายใน ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อของเรา แต่สื่อกลางนะคะ การทำงานบางอย่างมันจำเพาะเจาะจง นะ เพียงแค่คุณเชื่อใจนะคะ วางใจให้ถูกที่ การสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณหายใจเอาพลังงานเข้าไป ซึ่งจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้ว ในหัวใจในจิตใจของคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แสงและพลังงานของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากๆ ให้เราหมั่นฝึกฝนนะคะ ตัวอย่างที่เขาแนะนำนะในการฝึกฝน ก็คือความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณกับคนที่นั่งดูงานอดิเรกนะคะ ข้อมูลต่างๆ ที่เรารู้สึกว่า เขาส่งมาให้เรานะคะ หายใจเข้าลึกๆเข้าไว้นะ เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆนะ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยมั่นคงแล้วก็เชื่อมั่นในความถูกต้องในการเชื่อมโยง ก็คือให้เราโฟกัสนั่นแหละ แล้วก็วางใจนะคะ พลังงานบางอย่างมันจะสั่นสะเทือน ให้คุณได้รับรู้เองว่าเนี่ยถึงเวลาแล้วนะที่เราเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเราได้ ขอให้ชาวกองสองโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีชาวกองสามด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเช็คกันนะคะว่า เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ กุมภาคือเรื่องอะไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขอให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวได้รับคำพยากรณ์ดีๆนะคะ แม่นยำตรงใจตรงเป๊ะตรงเป๊ะที่สุดนะคะ ตั้งใจทำคลิปนี้ให้คุณฟังเลยนะ โอเค ใบแรกกระโดดออกมาเลย มาแล้วนะคะ สิบไม้ งานใหญ่มากเลยนะคะ หอบไม้เดิน <laughs> ไม่รู้เห็นทางหรือเปล่าเนี่ย นะ งานใหญ่มาแล้วนะวิ นะ สิบดาบ โอ้ ร้ายกาจมากเฟอร์นะคะ โอเค สิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบ วันนี้เลขของกองสามคือสิบ สิบ แล้วก็สิบนะคะ สิบเต็มสิบที่แทรทู โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะคะ กองนี้ คือมันอาจจะไม่ง่ายหรอกนะ กว่าจะเป็นสิบเหรียญ กว่าจะเป็นสิบไม้ ไม่ง่าย แต่มันก็ เราก็ผ่านมาได้ทุกสนามนะ คุณน่ะแผลเวอะหวะมากเลย นี่ แผลเวอะหวะมาก เจ็บปวดรวดร้าวมากนะคะ เจ็บมาเยอะค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ทุกสนาม อืม พอดีเขาก่อสร้างอยู่นะคะ เสียงจะดังแทรกนิดนึง แปดเหรียญ โอเค ใช้ได้นะ ไม่ติดนะ คือต้องบอกเลยว่าเราตื่นรู้มากเลยอะ ตื่นรู้ ตื่น ตื่นโลกอะ เข้าใจชีวิตมากขึ้นอะ สิบสองถึงยี่สิบ นี้ใบเตยมองว่าเราหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนะ ก้าวข้ามความเจ็บปวดไปได้ ด้วย ด้วยพลังบางอย่างที่มันมีในตัวคุณอะนะ คุณอาจจะมีงานใหญ่แล้วก็เงินก้อนใหญ่เข้ามาในระยะนี้นะคะ เป็นเงินก้อน เป็นงานยักษ์ยักษ์ เป็นบิ๊กบิ๊กที่จะเข้ามานะคะ ผลผลิตผลกำไรหรือการที่เราทำอะไรด้วยความพยายามมุ่งมั่นอดทน มันผลิดอกออกผลนะคะ เป็นความสุข เป็นความสบายใจนะคะ เห็นไหม เนี่ย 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 เห็นไหมคะ เขาก็ก่อร่างสร้างตัวนะคะ มีเจ้าหมาน้อย เจ้ากระรอกน้อยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทองใช่ไหม แล้วก็เหรียญนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็กำลังก่อร่างนะคะ อะไรบางอย่างที่มันดูแบบปกป้องนะคะ สิ่งที่มันเป็นฝนใช่ไหม เนี่ยแหละ ตรงเนี้ยคุณเองก็กำลังเติบโตจากเรื่องนี้อยู่นะคะ เราอาจจะไม่ได้เติบโตมาจากความสุขของคนอื่นหรอก แต่คุณเติบโตจากความเจ็บปวดนะ คุณจะหลุดพ้น ก้าวพ้น ก้าวข้ามทุกๆความเจ็บปวดที่คุณเจอมา ทุกๆสภาวะที่มันกดดันเหนี่ยวรั้งคุณ หลุดพ้นจากตรงนี้นะคะ ได้คำตอบบางอย่าง และสิ้นสุดวิบากกรรม สิ้นสุดกรรม สิ้นสุดเวร สิ้นสุดความเหนื่อยยากลำบากใจ สิ้นสุดในเรื่องของเรื่องที่มันทำให้คุณร้อนจิตร้อนใจ สิ้นสุดเรื่องราวเหล่านี้ แล้วคุณก้าวไปอยู่ในจุดที่คุณมีความยินดีปรีดามากขึ้น มีความสุขนะคะ มีความสบายใจ มีความสมบูรณ์ มีความโฟลว์ มีความคล่องในชีวิตมากขึ้นนะคะ มีข่าวดีเข้ามานะคะ ได้รับการอุปถัมภ์นะคะ ชีวิตได้รับความสะดวกสบายนะ แล้วก็งานใหญ่ของคุณนะคะ จบและผ่านไปได้ด้วยดีนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นงานใหญ่ๆ บิ๊กบิ๊กอยู่นะคะ มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด หรือ toxic คุณหลุดพ้นแล้ว หรือเจ้ากรรมนายเวรคนที่มาจ้องทำร้ายเล่นงานคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้ว เพราะมันมีไพ่ของคำพิพากษาขึ้นมานะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ไหนเหนื่อยยากลำบากเพียงใด หลุด หลุด หลุดออกจากตรงนี้ไปแล้ว แล้วก้าวเข้าสู่จุดที่คุณมีแสงสว่างนำทางชีวิตคุณนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายเนาะ ความโล่งอกโล่งใจเข้ามานะคะ งานเงินก็ดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น สบายกายสบายใจมากขึ้น นี่คือเรื่องราวที่ใบเตยเห็นจากกองสามนะ อ่านตามนี้นะคะ ก็เอาเท่าที่ตีความได้จากไพ่ก็แล้วกัน เพราะใบเตยดูจากสีจากรูปจากไพ่เป็นหลักนะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปของเรากันนะคะ ว่าไพ่จะ guideline อะไรคุณได้บ้าง เนี่ยเป็นรูปปีกนางฟ้าเลย เกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความสอดคล้องและสิ่งที่เรียกว่าความบังเอิญ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าวิญญาณหรือจิตวิญญาณกำลังเคาะประตูบ้านคุณ เป็นพรและเป็นสัญญาณแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันเป็นหลักฐานว่าคุณกำลังเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตวิญญาณซึ่งทำงานผ่านความสอดคล้องกัน สามารถแสดงออกมาในรูปแบบเฉพาะตัวได้นะคะ บางคนเรียกปรากฏการณ์เหล่านี้ว่าการกระตุ้นจากพระเจ้าก็ได้นะคะ เช่นการได้ยินวลีเดียวกันจากคนมากกว่าหนึ่งคน อันนี้นะ ในหนึ่งวันนะ หรือตัวเลขที่เหมือนกันปรากฏขึ้นซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของคุณ หรือคุณเคยพบกับบุคคลที่ไม่คาดคิด ซึ่งดูเหมือนเขาจะตอบคำถามที่คุณเพิ่งถามตัวเองได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เป็นสัญญาณที่บอกให้คุณต้องหยุดเปิดใจใส่ใจ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือยอมรับว่าจิตวิญญาณกำลังส่งข้อความถึงคุณ อุ๊ยเลิศมากเลยนะ กองสาม เปิดใจเปิดรับและหมั่นสังเกตพลังงานบางอย่างจากจักรวาลนะคะ วันนี้ขอให้ชาวกองสามโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ